<laughs> ข้าเข้ามาในป่าแห่งนี้มาฝึกวิชามนต์ดำ ข้าฝึกวิชาอยู่ในป่าแห่งนี้มา1,000 ปีจนผมของข้าขาวไปหมดแล้วไม่ใช่เจ้าสองคนที่เป็นคนแรกที่หลงอยู่ในป่าแห่งนี้มีคนตายเป็นร้อยเพราะหาทางออกจากป่านี้ไม่เจอ <laughs>
โอ้ย เหนื่อยแล้วเนี่ยบีมทำไมเราเดินไปเดินมาก็ยังออกจากป่านี้ไม่ได้เนี่ย เดินหลายรอบแล้วเนี่ยก็ยังวนมาที่เดิม
ใช่
เราจะหาทางออกจากป่านี้ได้ยังไงอะ วนมองไปทางไหนก็มีแต่ต้นไม้ไปเราไปกันต่อบีม หาทางออกให้เจอ
แม่ตรงนี้เราก็เดินผ่านมาแล้วทำไมเรายังหาทางออกไม่เจอ
นั่นน่ะสิตรงเนี้ยแม่จำได้เนี่ยต้นไม้ใบใหญ่ๆเนี่ยเราก็ผ่านมาแล้วนะบีม ไปลองเดินไปทางนู้นสิว่าเราจะเจอหรือเปล่า เฮ้ยเหนื่อยอะเริ่มหิวข้าวแล้วบีมหิวไหม
หิว
ทำไมเรายังหาทางออกไม่เจอเนี่ยเราจะทำยังไงกันดีเนี่ยบีม แม่ว่ามันที่เดิมนะเนี่ย
ใช่
เหมือนตรงนี้เราก็ผ่านมาแล้วเนี่ย ต้นไม้ต้นเนี้ยแม่หักกิ่งมันไว้เนี่ยทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยใช่เลยต้นเดิมเลยอะเราหลงป่า
เราหลงป่า
ทำไงดีเรายังหาทางออกจากป่าไม่เจอเลย อุ้ย ลุงเขามานั่งสมาธิอะไรอยู่ในป่าไม่รู้ เราเข้าไปดูกันไหมเผื่อเขาจะช่วยเราได้ ลุงเป็นใครอะทำไมลุงมานั่งอยู่ในป่า
ข้าเข้ามาฝึกวิชามนต์ดำในป่าแห่งนี้เป็นเวลา1,000 ปีแล้วเจ้าสองคนไม่รู้หรอก ในแต่ละวันมีผู้คนเดินเข้ามาหลงป่ามากมาย <laughs>
ฮะ
ฮะ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อหรอก
ใครจะมาฝึกวิชาอะไรในป่าแล้วบีมเนาะ
ใช่ <laughs>
สงสัยลุงจะบ้า
เจ้าสองคนลบหลู่ข้า ข้าต้องสั่งสอนเจ้าสองคนให้รู้ซะแล้ว
จะทำอะไรเลยลุงไม่กลัวหรอก
ไม่กลัวหรอก
เจ้าสองคนจะลองดีกับข้าใช่ไหม เจ้าต้องเจอวิชามนต์ดำ ผีตานี่เยลลี่แบร์ <laughs> มีขายแต่ในเซเว่นนะเห็นไหมเจ้าต้องเจอวิชามนต์ดำของข้า ข้าจะเสกหุ่นยนต์นี้แทนตัวเจ้าสองคน
ลุงก็ทำอะไร เอาตัวอะไรมามีหมีตาดี
ยกแขนขวา ยกแขนซ้าย หมุน หมุนตัว เจ้าสองคนยังลบหลู่ข้าอยู่อีกใช่ไหม ดีดก้นนี่ เป็นยังไง
พวกเราสองคนขอโทษ ยกโทษให้พวกเราด้วยเถิดช่วยพวกเราสองคนออกจากป่านี้ที
พวกเจ้าสองคนสำนึกผิดแล้วใช่ไหม ข้าจะพาเจ้าสองคนออกจากป่าแห่งนี้เอง <laughs> ถ้าเจ้าสองคนยังลบหลู่ข้าอีก ข้าจะหักคอเจ้า <laughs> ตามข้ามา
ไป ตามผู้วิเศษไป
เจ้าสองคนจงเดินไปตามทางที่ข้าบอก เมื่อเจ้าเดินตรงไป ซ้ายมือจะเป็นประตูสู่บ้านของเจ้า
ขอบคุณมาก ๆ เลย ท่านผู้วิเศษ ไปแล้วบีม อุ้ยใช่เลยท่าน
ใช่เลยทางนี้
เราไม่หลงป่าแล้ว
เราไม่ลงป่าแล้ว
นี่ไง
ใช่
ประตูบ้านของเรา ไปเร็วเข้าบ้าน
ทาง
เย้ ถึงบ้านแล้วหิวข้าวมากเลยอ่ะโอ้ยต้องกินข้าวก่อนหิว
ถึงบ้านแล้ ว
อืม อืม